เฮียบังเอิญเจอมึงมานี่ด้วยเหรอ
มาครับ
โอ้ยไม่คิดว่าจะเจอแล้วเนี่ย
กูโพสต์ทวิตไปละกูเห็นมึงพอดี
อ๋อเออ ไอ้ละแล้วมึงตียังไงวะมึงฟาร์มไงวะมึงได้หลามเร็ววะมึงตีบูกี่ทีเนี่ย
ทีเดียว
ตีบูทีเดียว
ไม้แดง ไม้แดง
แดงป้ามึงสีฟ้า มึงตีทีเดียวเองเหรอ
ตีบูทีเดียวใช่ใช่ใช่ตีบูไม้เบสทีเดียวตีบูปลาฉลามทีเดียวตีไม้ตีแล้วตีปลาฉลาม ตามที่มันกำหนดอะ
โอ้ มีรถไหม ไปเก็บเห็ดกันดีกว่าไป
อะไรนะ
นี่นี่นี่
ไม่มีรถเลย สวัสดีครับ อู้
<laughs>
สวัสดีครับ
เฮีย
ครับสวัสดีครับ
คุณ ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ ทำอะไรอยู่ครับ
ฮะอะไรนะครับ
มีรถให้เช่าไหมครับ
ไม่มีเลยครับเพิ่งมาครับ
เช่า เช่าเอาเงินไหนไปเช่าก่อน
เพิ่งมาเหรอครับ
ใช่ครับ
อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีแก๊งครับ
โอ้ ไม่มีแก๊งแล้วมายิงคนเดียวเหรอครับเนี่ยฮาโลวีน
โอ้ใช่แล้ว
ไม่กลัวผีเหรอ
วันกลางวันยังไม่มีหรอกครับ
ด้วยเขามีอันนี้ด้วยโคมไฟ
อ๋อ แคนดี้เหรอ
หม้อสุกี้ครับ
มอสุกี้
โอ้
ใช่ครับ
กินคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่หิว
แล้วมายิงคนเดียวแฟนไม่มาคุมเหรอครับเนี่ยหรือแบบไม่มาอยู่ด้วยเหรอแฟนอะ
ไม่ครับไม่มี
ไม่มี
โสดด้วยโสดข้ามวันฮะวันฮาโลวีนด้วย
ไม่มีแฟนเหรอ ละละ ละกูเคยอ่านมาเขาบอกว่าผู้หญิงถ้าเกิดเจอคนหน้าตาดีเขาจะบอกว่าไม่มีแฟน
เออจริง
จริงหรือเปล่าครับ
ครับ
คุณไม่มีแฟนจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอาถอดแว่นทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อมันมองไม่ค่อยชัดครับ
โอ้โอเคครับ
คุณชื่ออะไรเหรอ
ฟีลลิ่งครับฟีลลิ่ง
Feeling
แม่นเจ้า
man feeling อ๋อเป็นคนเป็นลูกครึ่งเหรอฮะ
คืออะไรวะ
ใช่ครับ
อ๋อลูกครึ่งอะไรครับเนี่ย ลูกครึ่งไงครับ หึ
นึกไม่ทัน ดึกแล้ว
ไปเก็บเห็ดกันไหมครับเดี๋ยวผมขับให้คุณออกค่าเช่า
โอ้ คือ
เดี๋ยวผมขับให้
เออ
ยันหนึ่งลีเลย
คือ
แล้วคุณจ่ายให้ก็พอเดี๋ยวขับให้เอาไหม
ผมให้ยันหนึ่งลีเลย ผมให้ ผมให้ยันหนึ่งลีเลย
เดี๋ยวผมออกค่าเข็มทิศให้ด้วยอ่ะ โอเคไหม
จะไปแล้วครับ
ไปไหน
มัน
งั้นเช่ารถไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมใช้ให้
เออ
เดี๋ยวผมใช้เผื่อให้
<laughs> เออ
ใช่เพื่อ
เดี๋ยวไว้เจอกันคุณค่อยมาเอาเห็ดก็ได้
ได้ไหม เออเดี๋ยวพวกเอางี้ผมสัญญาพวกผมสองคนถ้าพวกผมรวยกันเมื่อไหร่ผมจะไม่ลืมคุณฟิลลิ่ง
ถ้ารวยเมื่อไหร่
ถ้า อ่ะรวยอยู่แล้วแหละแต่มันช้าหน่อยเออ
แต่เพราะผมรวยอยู่แล้วแต่มันใช่
แต่ถ้ารวยเมื่อไหร่ไม่ลืมไม่ลืมอยู่แล้ว อืม
จะถ้าสมมติว่าเดินออกนอกแลนด์ปุ๊บก็คือ ขยะเลยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับทำไมโอ้ทำไมต้องคิดลบอะไรอย่างนั้นด้วยครับชีวิตฮะ
มันไม่ใช่คลิปลบครับแบบว่า
เนี่ยมีเบลเลอร์แต่งเต็มหาได้อ๋อไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะให้คุณทักไปหน่อยอืม
ไม่
<laughs>
ทักไปลองโพสต์ทวิตมาหาเช่ารถได้ไหมหนึ่งลีก็ได้
ลอง หาเช่ารถหนึ่งลี เดี๋ยวใช้ให้คุ้มเลยอ่ะ
หาเช่ารถหนึ่งลี
อืม
ใช่
พิมพ์เป็นไหม
เดี๋ยวผมใช้ให้
เออ เอา
เอางั้นเลยเหรอครับ
เอางั้นแหละครับผม เอางั้นแหละครับ ถ้ามันไม่ไปเก็บกันสักรอบนึงเหรอครับหืมจะได้ไม่เบื่อ ดูคนเศร้าๆนะเป็นไรเลิกกับแฟนมาหรือเปล่าครับ
ต้องไปแล้วครับ ไม่ไม่ครับไม่
แฟนหรือเปล่าช่วงเนี้ยดูแบบเสียงงอมๆนะ
อืม
ไม่แซดครับแค่
อืม
แบบว่า
อย่าครับอย่าร้อง
เออไปครับผมเข้าใจความรู้สึกอะไรพวกนี้ดีอยู่แล้วนะ
มันค่อนข้างอธิบายยากครับ
เข้าใจก็คือแบบเคยได้ยินประโยคนี้ไหม ประตูมันถูกปิดไปแล้วแต่หน้าต่างเปิดอยู่อย่าปิดกั้นตัวเองนะ
หน้าต่างยังเปิดอยู่
เออแต่ประตูปิดไปแล้ว
แต่ประตูปิดไปแล้ว
คุณอาจจะเจอ ใช่คุณอาจจะเจอสิ่งอะไรใหม่ๆนะครับ
ครับ
อืม
แล้วถอดแว่นทำไมครับ
เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
อ๋อ เช็ดแว่นเฉยๆครับแว่นมันเปิดฮะ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
อืม
ครับว่าไงครับ
หน้าต่างอ่ะ ปิดไปแล้วแต่ประตูยังเปิดอยู่
เออ
เปิดทำไมอ่ะ
มันเปรียบกับเหมือนแบบว่าคุณอ่ะ เปิดกั้นตัวเอง
ปิดกั้น เออเปิดกั้น
ไม่
แต่อันนี้ประตูเปิดแล้วก็ต้องเปิดกั้น
ใช่อันนี้ต้องเปิดกั้น
อ่าใช่
เหมือนคุณทำได้หลายอย่างแต่คุณไม่ทำอะเหมือนคุณตอนเนี้ย
เออ
ฟาร์มได้แต่คุณไม่ฟาร์มคุณเช่ารถให้พวกผมได้แต่คุณไม่เช่า
ถูก
เช่ารถได้แต่ไม่เช่า มีเงิน
มีไหมอ่ะมีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ยมีเงินเท่าไหร่
อยู่
นะดูเออบอกเงินในบัญชีหน่อย
อ่าดู อ่า
20,000ครับ
20,000เหรอละ
ได้ประมาณหนึ่งลีป่ะได้หนึ่ง
ได้หนึ่งลีนะฮะแต่จะไม่มีกินเลยลีต่อไปอะ
แต่
มาเดี๋ยวผมฟาร์มเพื่อเจอกันพรุ่งนี้
<laughs> แต่ลีต่อไปเขาจะไม่มีกินเลยละ เออ
มันแบบว่า อยากแบบว่าอยากช่วยนะครับแต่ว่า
อืม
ขอเป็นแบบช่วงอื่นได้ไหมแบบพรุ่งนี้อะไรเงี้ย
หยองขอเบอร์ไว้หยองขอเบอร์ไว้หยองขอเบอร์ไว้
อ่าเอาเบอร์มาก็ได้
ชื่ออะไรนะครับพี่ชื่ออะไรกัน
ผมหย่องครับ
ยองแล้วพี่ชายคนนี้อ่ะ
ผมแหย่งครับ
แยะฮะ
<laughs> หยองแหยงใช่ครับ
หยองแหยง
ใช่เป็นพี่น้องครับ
อืม
หยองแหยงครับสวัสดีครับพี่หยองแหยง
ดีครับแล้วนี่มาคนเดียวเลยเหรอครับ
จริงๆมีเพื่อนเพื่อนครับแต่ว่าเพื่อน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 ครับเพื่อนจริงๆครับ
เพื่อน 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 <laughs>
เพื่อนไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนเล่นไม่เล่น
ละเพื่อน
ไม่ผู้หญิงครับเป็นผู้หญิง
เพื่อนเหมือนที่เพลงเขาบอกมาหรือเปล่า
อ๋อผู้หญิงโอเค
แบบว่า สาวสาวสาวเลย
อืม แล้วเขาไปไหนหมดล่ะ
แล้วก็มีผู้ชายด้วยครับ
ผู้ชายละเพื่อนผู้ชาย
แบบว่า <laughs> เป็นกลุ่มกลุ่มเขาเรียกแบบเป็นกลุ่มกลุ่ม
ผมไม่สนใจหรอกตรงนั้นนะผมสนใจแค่รถอะตอนเนี้ย
<laughs> ละอย่ามุ่งดิละ
ผมหยอกเล่นเนี่ยเห็นไหมคุณขำแล้วผมรู้ว่าคุณเศร้ามาไง
นะ เออ เออใช่
ผมรู้ไงเมื่อกี้คุณขำแล้ว
คือแบบว่าตอนนี้มันยังแบบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันดึกแล้วไงครับคือเข้ามาจุ่มเฉยๆแบบให้มันครบ45นาทีแล้วมันใกล้แล้วอ่ะ
เข้ามาจุ่ม เข้ามาจุ่ม
แบบเข้ามายืนให้มันแบบว่า ให้มัน หายเหนื่อยอะครับพอดีเมื่อกี้แบบบินเข้ามาแล้วมันยัง jet lag นิดหน่อยรอ45นาทีว่าจะบิน แล้วครับ
อืม งั้นขอ Can I have your number ได้ปะ
เอา number เหรอครับ
เดี๋ยว
14669ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อฟิลลิ่งครับ
Feeling
แล้วพี่เขาพี่มีแก๊งปะเนี่ย
มีครับมีเป็นแก๊งใหม่ครับ
แก๊งอะไรครับ บอกได้ไหมหรือบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
ผมแล้วคุณมีแก๊งไหมอ่ะผมกลัวคุณมีแก๊งแล้วคุณกระทืบแก๊งผมอ่ะ
ไม่มีแก๊งครับเป็นประชาชน
ขอดูบัตรได้ไหมเพื่อความบริสุทธิ์ใจบัตรประชาชนอ่ะ
บัตรประชาชนเหรอ
ใช่
ได้ครับ
บัตรประชาชนเหรอไหน
2004เอาเกิด2004เหรอตอนหลัง2004นี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
16
16ฮะ
18ครับ
สิบ18เหรอ
เนี่ย
อันนี้อายุ 18เหรอครับเนี่ย
เออเท่ากันเลยเท่ากันเลยเท่ากันเลย
เดี๋ยวจะ 19 แล้วครับ
ผมก็18ครับผมเพิ่ง 18 เอง
<laughs> เออผมก็2004
2004ทั้งคู่เลยเหรอ
Feeling Day in Day Infernal เหรอ D
ถูกครับจริงๆมันเป็นชื่อกลางอะคำว่าเดอแต่ว่าที่นี่มันไม่มี
D อ๋อ The
ในบัตรประชาชนมันเป็นไม่ได้ครับ
เป็นคนฝรั่งเศส ถูกต้องไหมลูกครึ่งฝรั่งเศส
ใช่ครับพ่อเป็นฝรั่งเศสครับ
ได้ไง อืม
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย Feeling the Inferno เนี่ย
ครับ บองชู
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผม
อันนี้เพลงฟังเพลงมาแล้วมาตั้งหรือเปล่าอันนี้
เหม่อแป๊บหนึ่งนะ
ฮะ อะไรนะครับ
ฟังเพลงมาตั้งหรือเปล่าบ่องชูน่ะ
ไม่ค่ะไม่
มาแล้วครับผม แล้วคุณเข้าเมืองแบบคุณเข้าเมืองมานานหรือยังครับ
ครับ จริงๆมีวีซ่าที่นี่มา2 ปีครับ
โอ
2 ปีว้าว
้
แล้วไม่ได้อยู่ใช่ไหม
แสดงว่าเขามีอาวุธแล้วเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี เพราะว่าไม่ได้เข้าประจำครับ ไม่ได้แบบว่าบินมาเลย ประจำเพราะว่าบางทีก็ บินเข้ามาไม่ทันคนเยอะครับ
อืม โอเคครับ เฮ้ยละเอาต้องไปหาเช่ารถเองแล้วอ่ะเขา
พี่ต้องแบบ
จริง
ต้องโพสต์เองแล้วแหละจริง
ต้องไปหาเช่าแล้ว
เออ
ๆเนี่ยครับในข้างหลังนะคือภาพเลยนี่จริงๆแก๊งสูท สูทสีน้ำเงิน
อืม
ลองไปถามเขา บอก
มาครับแล้วเจอกันครับคุณฟิลลิ่ง หลับให้สบายครับผม
เจอกันครับ
คนนี้รวยคนนี้รวย
ฮะฮะ